สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วา วันนี้มาอัปเดตเจ้าตัวเล็กกันนะคะ อยากจะเดินอยากจะวิ่งแล้วค่ะ อืม อันนี้พี่มีขวัญนะคะ พี่มีขวัญ แม่วาเพิ่งจะป้อนนม ป้อนนมเจ้าตัวเล็กเสร็จนะคะ ป้อนเสร็จแล้วก็กระตุ้นอื้อกระตุ้นฉี่ โอ้ระบบขับถ่ายน้องดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ กินได้ขับถ่ายปกติค่ะ กินเยอะอึเยอะฉี่เยอะค่ะ กินเก่งนี่จะปีนออกข้างนอกได้แล้วนะคะ ความแข็งแรงแม่ เอฟ ซี ดูความแข็งแรงของน้องนะคะ ก็ ไม่ค่อยล้มลุกคลุกคลานแล้วนะคะ น้องจะเริ่มรู้สึกเกร็งขาแล้วก็เกร็งคอนะคะ โอ้ยล้นเลยติดเล็บติดเล็บติดเล็บ อันที่มันไม่เอาออกให้ลูก หลังจากที่แม่วาป้อนนมน้องไปนะคะ ก็ ฉี่ออกมาเยอะ อื้อออกมาเยอะเลยค่ะ แม่วาก็ฝาก ทุกๆท่านนะคะ ที่เลี้ยงแมวเด็ก สักนิดหนึ่งคือ หลังจากที่น้องอื้อหรือน้องฉี่เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ จะ ขาดไม่ได้นะคะ อย่าลืมทำก็คือ ใช้สำลีชุบน้ำหรือผ้าก็ได้นะคะ ชุบน้ำเช็ดตามก้นน้องตามขาน้องนะคะ เพื่อ มันจะมีคราบฉี่อยู่ก็ ล้างคราบฉี่นะคะ พอเราเช็ดเสร็จแล้วก็ เอาผ้าแห้งซับตามอีกทีหนึ่งนะคะ เราต้องทำเพราะว่าฉี่นี่มันเป็นเหมือนกรดนะคะ จะกัดขาน้องได้ กัดก้นน้องได้ จะทำให้เป็นผื่นแดงนะคะ โอ้ยเบาลูกเบาเบา มีขวัญเล่นกับน้องเบาๆสิลูก อืม พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงรุนแรงค่ะ เลี้ยงแมวเด็กก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดหน่อยหนึ่งนะคะ ต้อง เราต้องเน้นเรื่องความสะอาดหน่อย อย่างกับขวดนมค่ะ ขวดนม แม่วาก็ เราล้าง เราคิดว่าเราล้างอย่างดีแล้ว เราก็ไม่ทราบหรอกนะคะว่ามันจะมีสารตกค้างหรืออะไรอยู่ในขวดนม ทางที่ดีแม่วาก็จะเขย่าน้ำร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ นานๆทีก็แม่วาก็เอาขวดนมไปต้ม แล้วก็ เขย่าเขย่าฆ่าเชื้อนะคะ เขย่าน้ำร้อนฆ่าเชื้อ ถ้าเราไม่เน้นเรื่องความสะอาดตรงนี้ ถ้าขวดนมเราไม่สะอาดเพียงพอ เวลาน้องกินนมเข้าไปก็อาจจะทำให้น้องถ่ายท้องได้นะคะ แมวเด็กถ้าถ่ายท้องแล้วก็จะเรื่องใหญ่ เราก็เน้นเรื่องความสะอาดหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อสุขภาพเจ้าตัวน้อยของเรา เอฟ ซี ยังจำได้ไหมคะ เมื่อวันแรกที่รับน้องมา แล้วแม่วาปล่อยให้น้องเดินแบบนี้ น้องก็ยังรู้สึกเคว้งคว้างนะคะ รู้สึกเขาเหมือนความรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย จะร้องตลอดเวลาร้องหาแม่ แล้ว เอฟ ซี มาดูวันนี้นะคะ แม่วาปล่อยให้เขาเดินอยู่แบบนี้ แม่วาก็จับเขา เขารู้นะคะว่าแม่วาอยู่ข้างๆเขา ตอนนี้คือจะติดมือแม่วามากเลยนะคะ เขาจะไม่ร้องแล้วนะคะ สังเกตดูให้เขาเดินในที่กว้างๆแบบนี้ เขาก็จะไม่ร้องนะคะ น้องเก่งมากๆเลยค่ะ แม่วายอมรับเลย น้องปรับตัวเร็วมาก ทั้งหลายๆเรื่อง ระบบกินนม แล้วอิ่มเขาก็จะไปนอน เขาก็จะไม่ร้องโวยวาย ไม่งอแงนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ก็ทำให้แม่วาได้พักผ่อนมากขึ้นนะคะ พอเขารู้สึกหิวได้เวลาตื่นก็จะร้องกินนม พอกินนมเสร็จแล้วก็จะนอน คือน้องเขาไม่ทำตัวเป็นภาระแม่วามากมายนะคะ แม่วาก็ดีใจนะคะที่เราก็อุตส่าห์ประคบประหงมน้องมาก็ตอนนี้น้องแข็งแรง แล้วน้องก็รู้สึกปรับตัวขึ้นได้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้แม่เขาอาการเป็นยังไงบ้าง แม่วาก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับแม่เขาให้แผลหายไวๆ ให้สุขภาพเขากลับมาแข็งแรง ก็ไม่ต้องเป็นห่วงลูกนะคะ เดี๋ยวแม่วาจะเป็นแม่ให้ แม่วาจะเลี้ยงลูกเขาอย่างดี ก็ขอให้เขากลับมามีสุขภาพแข็งแรง แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านก็ได้ส่งแผ่นรองแล้วก็ส่งนมนะคะ มาให้กับเจ้าตัวเล็ก ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ขอให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งมาให้กับมิ้วน้อยของเรา ก็ฝากเป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจ ช่วยกันดูความเจริญเติบโตของเจ้ามิ้วน้อย แม่วาก็จะดูแลน้องเป็นอย่างดีนะคะ เราก็มาร่วมส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับมิ้วน้อยกำพร้าแม่แมวนะคะ แต่ก็ยังมีแม่วาค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ